สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ มองโลกแบบวิกรมวันนี้อยากจะขอมอง ประเทศเพื่อนบ้านของเราต่อนะครับเขมรนั้น มีประชากรมากกว่าเราประมาณสักสามเท่า วันนี้ก็ประมาณสักสิบหกล้านกว่าคน เขมรนั้น มี อะไรหลายๆอย่างที่ถือว่าใกล้ชิดกับไทยอีกเช่นกัน ผมนั้นเคยขับรถบ้านนั้นเข้าไปที่เขมร ในช่วงที่เราเดินทางไปสู่มองโกเลียเราเคยไปตั้งแคมป์นะครับอยู่ในวัดต่างๆเราได้เห็นนะครับว่าวัดต่างๆ ของชาวเขมรนั้น มีความเหมือนกับวัดในไทยอย่างเหลือเชื่อเลยทีเดียว แม้กระทั่งการแต่งกายของพระ คำสวดของพระต่างๆนั้น เหมือนกับไทยอย่างกับแกะ สิ่งหนึ่งที่น่าประทับใจก็คือว่าชาวเขมรนั้นพัฒนาทางวัฒนธรรมทางนี้มามากมายเหลือเกิน ทรัพยากรทางด้าน ในอ่าวไทยนั้นมีเยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะเรื่องแก๊สธรรมชาติที่เรานั้นกับเขมรนั้นควรจะต้องมาพูดคุยกันร่วมมือกัน แล้วก็มีการที่นำสิ่งที่เป็นประโยชน์เหล่านั้น ขึ้นมาใช้ครับ วันนี้ในอ่าวไทยของเรานั้นเราใช้แก๊สอย่างมหาศาลเลยทีเดียว เรานั้นได้แก๊สจากอ่าวไทยขึ้นมานั้นมาหล่อเลี้ยงอุตสาหกรรมต่างๆ ตั้งแต่ Eastern Seaboard ขึ้นไปถึง ตอนเหนือของกรุงเทพเข้าไปสู่สระบุรี ตรงนี้นั้นถือว่ามีความสำคัญกับอุตสาหกรรมในประเทศไทยเป็นอย่างยิ่งท่านผู้ชมครับถ้าเกิดว่าเรานั้น มีตลาดเรามีเงินทุน แล้วเขมรนั้นวันนี้มีทรัพยากรธรรมชาติที่มากมายเหลือเกินวันนี้เราจะต้องหาลู่ทางครับ ที่จะร่วมไม้ร่วมมือกับทางเขมรสิ่งที่วันนี้เราจะมองข้ามไปไม่ได้เลยก็คือเรื่องเกษตรครับวันนี้เกษตรของเขมรนั้นถือว่ามีเงื่อนไขที่ดีครับเพราะว่าอยู่ตอนใต้ ของแม่น้ำโขง ซึ่งเขมรนั้น ถือว่าได้ประโยชน์มากมาย วันนี้เรายังขาดแคลน นะครับ สารพัดวัตถุดิบ ที่สามารถที่จะลดต้นทุนได้ ถ้าเกิดว่าเรานำเมล็ดพันธุ์เราให้เงินนะครับที่ไปพัฒนาไปปลูก พืชพันธุ์ธัญญาหารเหล่านั้นแล้วก็นำสิ่งเหล่านั้นกลับมานะครับพัฒนาให้กลายเป็นสินค้าสำเร็จรูปแล้วส่งออกนั่นเป็นการมองในเชิงของเศรษฐกิจขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ